บุคลากรที่สำคัญ ผู้อยู่เบื้องหลังปากท้องของกำลังพล กองทัพเดินด้วยท้องฉันใด พวกเราทุกคนยังคงประทับใจกับกุ๊กฝีมือดี ที่ไม่เคยท้องานของพ่อครัว ประสานทองสังฉันนั้น
ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลย
ชีวิตหน้าเตาไฟกับมือถือตะหลิว และเมนูอาหารที่หลากหลาย จะเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าครั้งหนึ่ง เราเคยร่วมสร้างกองทัพมาด้วยกัน
ก็เลยต้อง
ถ้าเกิดว่าออกไปแล้วก็ให้คิดถึงน้องๆบ้าง แวะเวียนมาเที่ยวหาบ้างทำงานร่วมกันมาร่วมเกือบสิบกว่าปีครับเป็นลูกน้องเขาครับ ก็รู้สึกเป็นเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันครับ ให้ความไว้วางใจกันให้พึ่งพาใส่ได้พึ่งพาใส่ได้อยากจะฝากความคิดถึงเวลาออกไปแล้วก็อย่าลืมที่หน่วยเดิมอยู่หน่วยนี้เคยมาอยู่ด้วยกันนี่ครับ ฝากความประทับใจให้แวะเวียนมาเที่ยวหาบ้าง
ยัง ยังคิดถึงอยู่
ครับยังคิดถึงอยู่ครับเพราะว่ายังกู้ฝากออมสินด้วยกันครับ
ยังคิดถึงอยู่ แล้วฝีมือเด็ดๆอาหารเขาดีภาษาเขาถนัดเรื่องอะไร
ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกพะโล้ ที่ไม้เด็ดก็มีมีพะโล้แล้วก็ต้มแกงจืดไข่น้ำ
หรือต้มจืด ต้มจืดหมูสับ
แกงจืดไข่น้ำครับ
อ่าโอเค
แกงจืดไข่น้ำเพราะแกจะทำเด็ดของเขาครับเสียดายที่เป็นเป็นหัวแรงที่ดีครับ แล้วแบบนี้หัวก็จะไม่มีครับเหลือแต่ห่างๆครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เรื่องจริงนะครับ
ตอนจบจบก็จบมสามจบมสามพร้อมกัน
จบแล้วอยู่ด้วยกัน เรียนมาสอนด้วยกันโรงเรียนด้วยกัน
ครับจบพร้อมกันเลย
โรงเรียนเดียวกันป่ะ
ครับแต่เวลาสอบสอบเรียนสิบก็เขาสอบได้
สิบ ไปก่อน
ผมผมสอบไม่ได้
อ๋อ
นะ
เราเลยเป็นรุ่นน้อง
ก็วันลูกน้องเขาก็มาทำ
มาเจอที่ไหนมาเจอที่ไหนมาเจอที่นี่มาเจอที่ตากเหรอ
ทางสอหนึ่ง ก็ ครับผมถูกต้อง
เป็นไงสายเป็นไง
ก็นิสัยดีฮะก็เพื่อนฝูงก็สปอร์ตดีมันมันอยู่นี่มันก็ดีฮะคือแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาได้เฮ้ยทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆแต่พอออกมาปุ๊บมันก็
กับเพื่อนกับฝูง
มันก็มันมันอยากให้ใจอยากให้อยู่นะแต่ว่าในเมื่อเขามีความประสงค์เขาเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมก็โอเคลูกเต้าแล้วก็จบหมดแล้วก็โอเคไปเถอะแต่เพื่อนพร้อมก็ขอให้เพื่อนมีความสุขนะฮะก็ขอให้
ตามเส้นทางเขา อืม
บั้นปลายชีวิตก็ขอให้สมหวังขอให้มีความสุขกับบั้นปลายชีวิตก็โอเคนะครับ
คิดถึงคิดถึงก็มาหากัน
อ่าเพราะว่ามันก็บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันอยู่แล้ว
เพราะว่าบ้านบ้านเราส่วนตัวเหรอ
ปั๊บๆแล้วครับ ครับก็อยู่ซอยหนึ่งผมอยู่ซอยหนึ่งเขาอยู่ซอยสามก็โอเคครับอยู่ข้างกันแล้ว
บนถนนของคนต่อสู้ชีวิต จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ขอให้โชคดีบนเส้นทางธุรกิจ กับโครงการบ้านมั่นคง พวกเรายังคิดถึง และคอยเมนูเด็ดที่จะนำมาเสิร์ฟอยู่เสมอ
สดใสหม้อแกงแตงไทยกล้วยบวชชีอร่อยทุกทีที่ถู กับลิง แซวแซวแซวรักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไง เจ็บใจเลยได้แต่กิน เจ็บใจเลยได้แต่กิน กินจุบจิบ กินจุบจิบ กินจุบกินจิบ กินจุบจิบ